กับทุกสบายดีพี่น้องื้อนี้เฮากา็ได้เดินทางมาทางปักหลายเนาะจะไปถ่ายเอาอนาน้ำปุ๋นพี่น้องขอดจุดน้ำปุ๋นแลยเกีให้พี่น้องได้รับชมน้ำปุ๋นเนาะนมาเบิ่งพร้อมกันเลยเนี่ย่นก็จะมีร้างอาหารอยู่อ่าอ้อมนี่เลยเพื่อจุดพักของอที่ว่าลูกบอแตนมาลูกไสยะมาจะมาจุดพักเบิ่งเท่อจะ คนจะมากินเฟอร์กินข้าวกินน้ำเดี๋ยวนี้เนาะ,ะเป็นชุดที่ว่าช่วยงามที่สุดพี่หนอตอนนี้จะเป็นชุดน้ำปุ้นมันน้ำจะบุดบุดบุดขึ้นทันเลยเหมือนกันงามไรพี่นนอ อันนี้เพิ่อนจะดัดแปลงแต่น่นิงแล้วเนาะแต่ก่อนจะมาเป็นแบบนี้เพื่นจะเป็นพักเป็นพักเป็นพักลงในน้ำแบบให้บนน้ำตกช่วยงาน นะพี่น้องครักชมอยู่ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแต่ว่าให้พี่น้องได้ทักชมแบบธรรมชาติพี่น้องวิธีการธรรมชาสตร์ไล่พี่น้องให้เป็นมก,กม,นมกไม่ง่ายถ้านี้นกไม่ง่าย เป็นพักเป็นพักเป็นพักนเนาะเรียกตมเพื่อนั้นจะเป็นกระท่อมเพราะฮอดยำบุญมาข้าเจ้าจะมานั่งกินตามนี้กันเนาะเต็นโตเต็นโตนี่แต่ว่าแขกไทยไปไทยมาเนี่ยคนก็จะมักแวดุแหละ บทจุดนี้ถือว่าเป็นจุดพักกับว่าแมนตัวนี้งานไล่พี่น้องอันนี้แบบธรมธธรมชาติธรรมชาติแท้ๆเลยน้ำออกจากออกจากบ่อนเิ็กน้อยลิ่นเลยน้ำจะบุดบุดออกหันน้ำ พอเขาก็ได้เดินทางมาปักลายก็ได้มีโอกาสมาแวะเนาะกินข้าวกินข้าวกินเฟอร์หรือว่าอาหารลากไลยอยู่แถวนี้นะ่าเห็นเพราะตอนั้นพี่น้องที่ก,กลับไปกลับมาจะเดินมาแวะเนาะมาเที่ยวชมธรรมชาติน้ำปุ้นอของดงน้ำปุ้นอันนี้เนาะ เมืองเพียงแครงเชยบุรีพี่น้องเป็นทาพที่ช่วยงานที่สุดเลยมันก็เด็เก่ามันกาเป็นแธรรมชาติดีเพื่อนก็ได้มาตก,าก,าก,ากาแต่งให้มันงามขึ้นพาไปเปบิ่งบ่อนๆน้ำบุดบุดขึ้นเลยพี่น้องเลย ยู่นี่เลยน้ำจะฟดขึ้นเองน้ำจะไหลหมายว่าน้ำออกอยู่นี่เลยพี่นอ้องน้ำจะออกอยู่นี่ภาพธรรมศาสตร์งดงามพี่นอ้องธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เมืองลาว าางานไรกานพี่น้องรับสมจะใส่ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามทางช่องบาบุญยงวิที์ลราเอาไปเสนอเขาเขามาเขอบใจพี่น้องที่สาวับสมเนาะแล้วก็คลิปนี้คลิปน้ำปูนถวัดจุ ขอจบเทียสนสมีก่อนเนาะเราได้โอกาสหน้าจะมาถ่ายเพื่นอ้องและชมอีกทีเนานะขอขอบคุณครับใจ